4 คำ complain ที่ร้านอาหารควรตั้งรับมือและรีบปรับปรุงให้ไว 1. วัตถุดิบไม่มีคุณภาพ อาหารมีกลิ่น เจ้าของร้านอาหารต้องรีบหาสาเหตุให้เจอ แล้วแจ้งลูกค้าว่าทางร้านทำอาหารสดใหม่ทุกวัน ไม่มีค้างคืนแน่นอน และทำการเปลี่ยนจานใหม่ให้ทันที 2. ทำไมขายแพง ร้านอื่นขายถูกและได้มากกว่านี้ อธิบายถึงสาเหตุที่มาของราคาอาหารว่าที่ต้องตั้งราคาสูงกว่าร้านอื่นเพราะอะไร อาจจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพทำให้ต้องปรับราคาอาหารเพิ่ม 3. พนักงานบริการไม่ดี เจ้าของร้านต้องรีบขอโทษลูกค้าทันที และตักเตือนพนักงานตามสมควร พร้อมกับรับรองว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน 4. ทำไมร้านสกปรกไม่ทำความสะอาดเลยหรอ ต้องแจ้งลูกค้าทันทีว่าเป็นความผิดพลาดของทางร้านจะไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก คำ complain เหล่านี้เป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น คำติชมของลูกค้าคือเสียงตอบรับที่แท้จริง ที่จะทำให้ร้านของคุณแก้ไขได้ถูกจุด เพราะการปรับปรุงมาตรฐานของร้านคือหัวใจหลักที่เจ้าของร้านอาหารไม่ควรมองข้าม